สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีต่อใจมาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณความน่ารักนี้จากคุณสิริด้วยครับ ที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวสุดปังที่กาบี้เตรียมตัวประทับใจปลื้มใจได้เป็นอย่างแน่นอนเลยครับ เพราะว่าตอนนี้กองเชียร์ชาวไทยได้มีการซื้อกระเป๋าให้กาบี้สองใบใหญ่ ๆ ตามภาพเลยครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่มีความพิเศษมากๆเลยครับ เพราะว่ามีรูปของกาบี้อยู่หน้ากระเป๋าด้วย แฟนๆชาวไทยไม่มีอะไรจะพูดจริง ๆ ครับ สุดยอดมากๆเลย โดยได้มีการเปิดเผยว่ากลุ่มกาบี้ FC ไทยเตรียมกระเป๋าเดินทาง2ใบเอาไว้ใส่ของขวัญที่แฟนคลับชาวไทยให้กับกาบี้เอากลับให้หมดนะ นี่เลยครับกองเชียร์ชาวไทยของเราสุดยอดจริงๆ มีการ support นักกีฬากันอย่างยอดเยี่ยมเลยครับ แบบนี้จะไม่ให้กาบี้รักประเทศไทยรักกองเชียร์ชาวไทยของเราได้อย่างไร ต้องบอกเลยว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้หากันง่าย ๆ อย่างแน่นอนครับ มี FC ชาวไทยของเรานี่เลยครับที่มีการ support นักกีฬาอย่างดีงามแบบนี้ ถึงกับต้องซื้อกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ให้กับกาบี้เลยครับ เพราะว่าแฟนคลับรู้ทุกคนรู้ว่ากาบี้มาประเทศไทยทีไร เธอก็ได้ของขวัญเยอะแยะมากมายล้นหลามเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของที่ระลึกต่างๆ แฟนๆชาวไทยจัดให้ ถือว่านี่แหละครับคือความสุขของกองเชียร์ชาวไทยของเรา แล้วก็เป็นความสุขของนักกีฬาที่ได้มาที่นี่ด้วยครับ